คุณสุภาพรยมนา ข้อนี้หนูเชื่อค่ะเจอกับตัวเองแล้วค่ะหนูคลำเจอก้อนที่หน้าอกข้างซ้ายค่ะเท่า หัวแม่มือเท่าหัวแม่โป้แม่โป้มือ หนูก็ปรับสมดุลไป ก็เลยตั้งศีลเพิ่มค่ะ จะไม่กินสัตว์ค่ะ ทำใจไปมา คลำอีกทีหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะแบบงง <laughs> ตอนนี้ก็หายมา4 ปีแล้วค่ะสาธุอ้าวดีนะนี่มีคนเจอนะสิ่งดีๆจากการตั้งใจไม่กินเนื้อสัตว์นะ ไม่เบียดเบียนสัตว์ดีแล้วดีแล้วเป็นอย่างนั้นนะดีนะ คุณสมชายอัครพานุวิทยา กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวครับ เดือนนี้มีนักร้องและคนในวงการบันเทิง ที่ มีชื่อเสียง เสียชีวิตอย่างน้อย4 ท่าน ทั้งที่อายุยังไม่มาก ทำให้นึกถึงวันก่อนที่อาจารย์พูดถึง อาชีพนักแสดงเลยครับใช่ใช่ พระพุทธเจ้าตรัสเลยอาชีพนักแสดงนี่นรกปหาสะเลย นะ โดยเฉพาะนักแสดงที่มอมเมาคนให้ไปติดกิเลสแง่นั้นเชิงนี้ นะ โลภโกรธหลงแง่นั้นเชิงนี้ไม่ได้พาคนไปสู่ความพ้นทุกข์ นะไม่ได้พาคนไปเรียนรู้อริยสัจสี่นี่โอ้โห นะน่ากลัวที่สุด น่ากลัวที่สุด ต้องพาคนทำดี อย่างน้อยก็ต้องพาคนทำดีทั่วไปก็ยังดีแล้วก็พาคน ยิ่งสูงที่สุดเลย พาคน ปฏิบัติอริยสัจสี่ซึ่งมีน้อยนักแสดงที่จะ ทำได้นะที่จะรู้จัก นะก็จะมีน้อยส่วนใหญ่พาคนไปโลภโกรธหลง นะน่ากลัว น่ากลัววิบากโอ้โหหนักก็เป็นอย่างนั้นนะไปดูเถอะ โอ้โหเดี๋ยวนี้ไปศึกษาดูสิดาราต่างๆดาวค้างฟ้าทั้งหลาย ดาราต่างๆ โอ้โหท้ายของชีวิตนี่ย่ำแย่กันโอ้มากมาย ไปดูเถอะความจริงมีให้เห็น ความจริงมีให้เห็นอยู่ นะแล้วก็จะปรากฏการความจริงนี้จะเป็นไปเรื่อยๆตามที่พระพุทธเจ้าตรัส นะนรกปหาสะท่านตรัสไว้อย่างนี้ทุกทรมานลำบาก ทุกทรมาน เขาไม่รู้เพราะมันหลงง่ายไงคนนิยมชื่นชมมันหลงง่าย แล้วสังคมก็นึกว่ามันใช่มันก็เลยหลงลึกไปเลยเลยวิบากหนัก เป็นเช่นนั้น คุณแสนสุขงวงคำนาม กราบคารวะลุงหมอค่ะ ที่ผ่านมาหนูมักจะมีอาการหงิกหงิก บางครั้ง พูดสภาวะออกมาแต่มันก็หงิกหงิก ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าคืออะไร พอมาฟังก็เข้าใจว่าเป็นอัตตายึดข้างในค่ะ หนูก็ต้องภาคเพียรไปอีกเยอะค่ะครับสาธุค่ะเอาไปภาคเพียรให้ถูกต้อง น่าจะได้พ้นทุกข์สักทีน่าดีเอา คุณน้ำผึ้งชามะนาว อาจารย์กระตุ้นต่อมธรรมของหนูให้กระเตื้องขึ้นจริงๆค่ะหนูก็ปรารถนาไปให้สุดในธรรมมานานแล้วสาธุหนูจะพยายามลดละเลิกในที่สุดค่ะ แล้วนำ บุญกุศลนี้แผ่ไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องและไม่เกี่ยวข้องกับหนู และสุดท้ายแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะหนูเห็นและได้ยินรถบรรทุกหมู รถบรรทุก วัวคว่ำเขาคงทรมานมาก พูดอะไรก็ไม่ออกเลยค่ะ มันจุกที่ใจ หนูฟังธรรมจาก YouTube เรื่อง การบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา โดยการเชือดกระบือ มันไม่รู้เรื่องอะไรแต่ต้องมาตาย น้ำตาจะไหล แค่ได้ฟังพระพุทธเจ้าทรงสอนใครท่านสอนตามจริงของแต่ละคน ปลาคือปลาลิงก็คือลิง ถ้าไม่งั้นจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไร ใครจะไปรู้กว่าพระพุทธเจ้าไม่มีอีกแล้วสาธุอ้าวดีฟังเข้าใจดีแล้วฟังเข้าใจดีแล้ว นะเอาไปภาคเพียรปฏิบัติให้ถูกตรง นะ แชทซูมคุณสุธาสินีวงศ์กิ่ง กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะ เคารพจิตอาสามิตรดีทุกท่านค่ะ ที่ท่านอาจารย์บอกว่ามีเปรตมีปากเท่ารูเข็มมีท้องเท่าภูเขา หมายถึงคนมีปากไม่ใหญ่แต่กินไม่รู้อิ่มค่ะ คนตั้งแต่เกิดมาถึงปัจจุบันมันเยอะมากค่ะเข้าใจตามภูมิแค่นี้ล่ะค่ะสาธุธรรมค่ะเอาดีถูกต้องแล้ว ก็ใช่มันกินไม่รู้จักอิ่มจักพอนั่นแหละพวกเปรต <laughs> พวกเปรต กินไม่รู้จักอิ่มจักพอกินไม่รู้จักความพอเหมาะพอดีเกินพอดีแล้วก็กินอย่างนั้นนะ แต่ไม่ใช่แต่เรื่องกินหรอกมันอยากได้เยอะแยะไปหมดไม่ใช่แต่ของกินหรอก ของกินของใช้ทุกอย่าง อยากได้เกินความจำเป็นทั้งหมดนั่นนะเปรตทั้งนั้นนะ เกินกว่าที่ชีวิตจำเป็นต้องกินต้องใช้ นะ ก็เปรตทั้งนั้น คุณมุ่งตรงธรรม ผมเองเข้าใจสิ่งที่อาจารย์กล่าวครับว่าคนยุคนี้ ยากสอนยากว่ายากสอนยากกว่าสมัยพุทธกาลมากจริงยากสุดๆแล้วโอ้โห พูดกัน นะ พูด 2-3 ชั่วโมงนึงจะได้สักคนไหมเนาะเข้าใจมากขึ้นนะ ก็พูดไปงั้นแหละน้ำลายเหนียวหมดแล้ว แต่ไม่รู้จะได้สักคนหรือเปล่าที่เข้าใจได้จะมีสักคนหนึ่งเข้าใจหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะอดทนเอาได้ครึ่งคนก็เอา ได้น้อยหนึ่งก็เอา นะ เพราะกิเลสกามมากกว่าจึงมีอัตตาอุปทานที่แรงกว่ายุคพุทธกาลมากน้อมกราบคารวะพระคุณอาจารย์ยิ่งครับสาธุว่างั้นอ้าวใช่อ้าวพยายามอาจารย์ก็สู้ๆนะสู้ๆหมอเขียวสู้ๆโอ้โหมันยากจริงๆยากจริงๆมันไม่ได้ง่ายแล้วพูดจนน้ำลายเหนียวหมดแล้ว ไม่รู้จะได้สักคนหรือเปล่านะเข้าใจได้ครึ่งคนก็เอาสู้ๆ ไม่ถอยไม่ถอยครึ่งคนก็ยังดี นะ Facebook หมอเขียวแฟนคลับ คุณก๊อบ กบนอกกะลากราบคารวะอาจารย์และหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ตั้งแต่ดิฉันลดละเนื้อสัตว์ได้แล้วก็จะหลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์อื่นๆเช่นกันเมื่อวันก่อนขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์เห็นงูตัวเล็กๆเลื้อยมารู้สึกว่าจิตตัวเองนิ่ง จนรู้ว่าถ้าเราไม่เบรกรถล้อรถจะต้องทับงูตัวนี้แน่ๆ เลยตัดสินใจเบรกรถทันทีและต้อง รีบยกขาหนีงู ซึ่งจะเสี่ยงไปนิดแต่ก็ภูมิใจที่ได้พยายามที่ไม่ให้สัตว์อื่นต้องมาตายเพราะการกระทำของเราสาธุค่ะอ้าวทำอะไรได้ที่จะไม่ให้สัตว์อื่นตายเพราะเรากระทำนะ แต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ออกก็จำนนนะเราจะต้องเคลื่อนที่เดินทางอะไรถ้าเลี่ยงไม่ออกก็จำนนถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะถ้าทำให้เขาไม่ให้ตายได้ ทำไม่ให้เขาตายได้ทำเลยนะ ทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลย เลี่ยงไม่ออกก็ ยอม นะ YouTube หมอเขียวทีวีคุณกลอยใจเดรุจิเจริญ นะ ไม่เคยได้อ่านหนังสือธรรมะมาก่อนเลยค่ะ แต่วันนี้ลองอ่านตามอาจารย์รู้สึกใจมีสุขและทุกข์ ที่ทุกข์อาจเป็นเพราะเรายังต้องทำบางสิ่งที่ผิดศีลอยู่แต่ก็ตั้งใจว่าจะละสิ่งที่ผิดศีลโดยเร็วค่ะอ้าวดีดีอย่างนี้ดีมาก ภาคเพียรไปเป็นลำดับลำดับ นะ คุณจุฑามาศวอลเกอร์ น้อมกราบคารวะคุณงามความดีท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง เจริญธรรมพี่ๆจิตอาสาและพี่น้องทุกท่านค่ะ ท่านอาจารย์คะ ตัวเองไม่ทานเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิด แต่ยังจำนนทำอาหารด้วยเนื้อสัตว์ให้ครอบครัวอยู่ค่ะ ขออนุญาตพึ่งร่มบุญท่านอาจารย์เปิดทางให้ครอบครัวได้เข้าใจและลดละเลิกต่อไป นาชาตินี้ชาติหน้าต่อไปนะคะ กราบสาธุด้วยความจริงใจค่ะ ตกลงนะได้ก็ทำอย่างนั้นนะจำนนก็ต้องทำให้ท่านเหล่านั้น นะเราทำไปเธอทำเป็นตัวอย่างที่ดีไปฟังจากอาจารย์แล้วก็ไปปฏิบัติ นะ ลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับนะจากนั้นเราก็ ครอบครัวเรายังต้องกินอยู่ก็ทำให้ไปแต่เราก็ นะ แต่เราก็